Power Buy Guru รู้จริงเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีครับมาพบกับนักรีวิวสินค้าครับ ชื่อณัฐวุฒิพรพัฒน์พาณิชย์ครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้าเป็น ลำโพง Boombox สองนะครับของ JBL นะครับ วันนี้เราก็มาพูดในส่วนของลำโพง Boombox สองนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือ Boombox สองตัวนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็กันน้ำ ไอ พี ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ บอกถึงแบตเตอรี่ บอกถึงแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ราคา Boombox อ่า JBL Boombox สอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดพิเศษนะครับในช่วงในช่วงนี้ลดราคาเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาแวะ ดูหรือสอบถามได้นะครับ เราก็มาเราก็มาพูดถึงในเรื่องของตัวคุณสมบัติพิเศษนะครับ ในเรื่องของตัว Boombox อ่าสองนะครับ ตัวนี้ อ่าตัวการเชื่อมต่อนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็น Party Boost นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตัว ลำโพง JBL รุ่นที่รองรับตัว Party Boost ได้นะครับ ตัวลำโพงตัว JBL สองเนี่ย นะครับ Boombox สอง ยังสามารถ แชร์ power bank ของมือถือได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ในเรื่องตัวช่องต่อของ ตัวช่องต่อนะครับ ก็จะมีมานะครับให้เป็นช่องต่อ ยู เอส บี สามารถเชื่อมต่อกับ ตัวมือถือได้นะครับ ตัวช่องต่อแรกนะครับ ช่องต่อแรกก็คือจะเป็นตัวอะแดปเตอร์เสียบกับตัวลำโพง Boombox สองนะครับ ตัวช่องต่อที่สองจะเป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวช่องที่สามเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Type C ที่รองรับการชาร์จได้ด้วยนะครับ ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวแจ็ค สามจุดห้า ต่อเข้ากับ ทีวีหรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อสาย เอ ยู เอ็กซ์ เอามาต่อต่อเพิ่มได้นะครับ ต่อเข้ากับมือถือหรือต่อเข้ากับตัวเครื่องเล่นโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ หรือต่อเข้ากับทีวีก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว Boom Boombox สองตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงขนาดใหญ่ที่เน้นเบส เบสหนักแน่นกว่ารุ่น JBL Boombox หนึ่งนะครับ จะให้ในส่วนในส่วนของพลังเบสที่หนักแน่นกว่า แล้วก็ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะออกแบบมา มาเป็นตัวรุ่นใหม่ก็คือเป็นเป็นตัว เจ บี แอล ตัวสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นตัวนูนขึ้น แต่ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยตัวนี้คือจะเป็นตัวตัวแบนเรียบนะครับ สังเกตได้ง่าย แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวสัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายตกใจนะครับอ่า จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ ในส่วนของลำโพงตัวนี้คือลำโพงเบส อ่าเบสตัวนี้จะได้ทั้งหมด อ่าสองสองคู่นะครับ ก็คือเบสด้านซ้ายเบสด้านขวา แล้วก็ตัว tweeter ได้ได้สองตัวนะครับ เป็นตัว tweeter เป็นตัว surround นะครับทำให้ พลังเสียงที่ได้อ่าในส่วนหนักแน่นนะครับ ครับผม ตัวลำโพงตัวนี้เนี่ย สามารถพกพา สามารถเคลื่อนย้ายและพกพาไปได้เป็นลำโพง outdoor นะครับ สามารถใช้ไปเที่ยวหรือไปที่ต่างๆได้นะครับ เป็น เป็นลำโพง outdoor นะครับ ตัวนี้สามารถพกพาได้นะครับ ถือไปด้วยได้ได้เลยนะครับ ครับผม วันนี้เราก็ มารีวิวสินค้า อ่า ชิ้นนี้นะครับ แล้ว พบกันใหม่ ในรอบถัดไปนะครับ Power Buy Guru รู้จริงเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีสวัสดีครับ